คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชีย ต่องวดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็คือเลขปู่ลึกลับ ปู่เพิ่นก็ได้ฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นโทรมาเร่งด่วนค่ะว่าฝันแล้วเด้อน้ำเชียฝันต่องวดค่ะงวดว่างหันปู่เพิ่นก็ฝันต่องวดเลขล่างปู่เพิ่นให้168เด้อค่ะท่านผู้ชม พี่น้อง FC เพิ่นก็สิรู้อยู่ว่าเลขล่างปู่เพิ่นให้3ตัวค่ะ168ก็ตัดได้3คู่กับ1661เลยเด้อค่ะเต็มๆค่ะ มื้อสุดท้ายปู่เพิ่นบอกว่า3ตัวไปเลยเด้อน้ำเชีย ก็คือ167เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่น้องว่า167เป็นหยังคือสิเข้าทั้งบนทั้งล่างถ้า น้ำเชียตัดออกเป็น3คู่ มันก็สิได้16 17 67แม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เข้า2งวดติดแล้วเด้อค่ะเลขปู่ค่ะ ปู่ลึกลับเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับพี่น้อง FC ที่เพิ่นถามสมุดบัญชีปู่มาโทรมาถามน้ำเชียก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทร 0925615817 ค่ะท่านผู้ชม 0925615817 ค่ะ17เบอร์โทรน้ำเชี่ยวออกดีดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะเอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่ ลึกลับ น้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยทุกๆงวดเด้อค่ะ ปู่เพิ่นก็ โทรมาแล้วเด้อค่ะบัดนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังความฝันปู่กันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ อันโทรมาเร่งด่วนนิมิตแล้วแม่นบ่ปู่
ฝันแล้ว
โอ้ฝันก่อนน้ำเชียเลยปู่ <laughs> ค่ะ
<laughs> นี่ว่าฝันต่องวดเลยว่าต้องนั่น
ค่ะ
เพราะว่า
โอ้ เขาคักเนาะปู่
กันเล ขออกเพิ่นสิมา ถามรถดอก
อันฝนบ่ตกบ่ค่ะปู่คืนดีดีค่ะ
ตกอยู่ตกอยู่
โอ้
ตกลิ้นแซ่ๆอยู่นี่
อย่าเฝ้าขัดของเด้อสัญญาณค่ะเพราะว่าก็อยากให้พี่น้องได้ยินปู่เว้าความฝันให้ฟังนำค่ะ
จังสิได้อันนั่นตีความฝันซอยกัน
ค่ะ เอาปู่บัดนี้ วันที่ 16 กรกฎาคมฝันว่าจังไดค่ะปู่
อันเมื่อคืนเนี่ยฝันต่องวดดักฝันขึ้น อันผู้หญิงคือเก่าล่ะผู้หญิงกับผู้ชายแต่ว่าผู้ชายบ่เห็นตัวรอบนี้
ค่ะ
หูยินแต่เสียงเรา
อืม
แต่ว่าผู้หญิงนี่เห็นตัวอยู่สองคนใส่ชุดสีใบตองกล้วยเฮานี่ไหมใบตองอ่อนนี่ไหม
ค่ะ สีใบตองกล้วยอ่อน
คือใส่คือชุดโบราณล่ะฮะแต่หน้าเอิกนี่นะ
ค่ะ
หน้าเอิกแล้วก็มีเบียงลงมาสองคน
ค่ะ
ใส่คือชุดนั่นเฮานี่ล่ะมาบาดนี้หันผู้นั้นผู้ชายหันว่าโอ้ยบอกตั้งสองสามเที่ยก็ยังบ่นั่นอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงบ่ปากเด้ผู้ชายก็ส่งสิสูนด้วยก็เลยว่าแต่บาดนี้หันฝันหน่อยๆคือเก่าดิ
ค่ะ
ผู้หญิงหันบ่นั่นตีความฝันนี่ล่ะตีได้
ค่ะ
ผู้ชายนี่เพิ่นเว้าคือส่งจากศูนย์นี่นะ
ผู้ชายอยากศูนย์
ส่งจาก แต่ว่าบ่เห็นโตดิแต่ว่าผมยินเสียงอยู่
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงหันเห็นผู้หญิงสองคนเห็น
ค่ะ ผู้หญิงมาสองคน ผู้ชายมาผู้หนึ่ง แต่ว่าบ่เห็นสิโต
บ่เห็นตัวผู้ชายนะ
ค่ะ
จดไว้ได้
ค่ะ เตรียมแล้วค่ะปู่บาดนี้
072
072ค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
072เด้อ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ชายมันต้องบอกถึงเพิ่นคือต้องศูนย์นี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้
72 เฮามาจั่งใดปู่
จด 72ผู้ชายเพิ่นบอกเด้
โอ้ ผู้ชายบอก072
นะผู้หญิงบ่ได้ว่าหยังผู้หญิงบ่ปาก
แต่ว่าผู้หญิงมาสองดิปู่
ผู้หญิงผู้หญิงก็มาสองจดเลขล่างเด้อบัดนี้เด้อ
ล่าง อันนี้บ่หันบนเนาะปู่เนาะ
เมื่อกี้นี่บน
ค่ะล่าง
ล่าง652
652
ตัดเอาเลย
ค่ะก็สิคือ65 62
52
52เนาะปู่
คือพอผู้หญิงนี่มาสองคนเด้
ค่ะ
นะ
บาดนี้ข้างบนเนาะปู่07 72
072ข้างบนผู้ชายเพิ่นว่า
บาดนี้ 02ค่ะ เป็นสามคู่
2 72 07
ค่ะ
แต่ว่า07มันออกไปแล้วก็ตัดเอาก็บ่เอาก็ได้กันแล้วแต่ FC เพิ่นสินั่น
บ่ถิ่มดอกปู่ย้าน เพราะว่าซุมื้อนี้มันบ่คือเก่าเนาะปู่
เออมันมาได้เบิดเด้
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าบนเด้อบนเด้อ
ค่ะ
คันศูนย์มันมาเด้อ
ค่ะ
คันศูนย์มันมานี่เอา05ตัวเดียวเด้อ
05ตัวเดียว
คันศูนย์มาว่าคันศูนย์มันอยู่หลักหน่วยจังซี่หรือหลักสิบจังซี่
ค่ะกลับค่ะปู่
เออนั่นน่ะ
อืม
คันมันบ่อยู่หลักร้อย
ค่ะ
สิอยู่ประมาณนี้
อัน ใจเป็นหยังคือมัก05ค่ะปู่
ฮะ
อัน
มันนั่นเอาอันผู้ชายเด้
โอ้ไปตีใส่ผู้ชาย
เออผู้ชายเราเว้าคือเจ้าศูนย์นี่แหม
อืมปู่
เราบอกแหม
ค่ะ โอ้อันนี้ปู่ตีผู้ชายเพิ่นศูนย์
เออ
เพิ่นก็เลยตีน้ำหากับศูนย์มันตรงตรงอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ
ชายมัน เออมันตรงตัวอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นนะ ถืออีกงวดนี่
ถูกอีกค่ะ
เสียดายเสียดายอัน167โอ้ยน่าจะถือต้นนะก็บ่
สามโตเนาะปู่น่ะสิบอกเที่ยเดียวเนาะค่ะปู่อัน167บนล่างโลดตัดบานปู่บุ้ย
เออ เราก็บอกมาจังซั่นเด้
แม่นอยู่ปู่โอ้ยวนเวียนอยู่นี่ล่ะปู่สิแตกคือปู่ว่าอยู่ดิเดี๋ยวนี้
แตกยังว่าเขาพรรษานี่มันต้องแท้แน่นอนนะ
ค่ะ
ว่าเสียดายนึกว่าอันสิแตกกันสามตัวทั้งหมดเมื่อกี้นี้ทั้งเมื่อวานเนี่ยโอ้ย
167พะนะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง FC น้ำเสียอัดคลิปปู่ก่อนค่ะ <laughs> ค่ะ อัน
อันนั้น
พี่น้องก็โทรมาเอาสมุดบัญชีหลายอยู่ค่ะปู่งวดนี่
เออเออเออ
ค่ะน้ำเสียก็สิเอาบอกเพิ่นอยู่ค่ะปู่
ครับ นะ
ค่ะ คันนั่นกับปู่ก็ตอดมาอีกเด้อปู่
เออเดี๋ยววันศีลเดี๋ยวจะตอดไปดอก
ค่ะค่ะปู่ มื้อนี้คืนดีดีค่ะเป็นวันดีพร้อมค่ะ
ฝนลิ้นดินี่ ฝนลิ้นแซ่ๆดินี่
ขนาดฝนลิ้นยังได้ยินปู่บ่ขวกขากเลยค่ะท่านผู้ชมบ่มีเสียงอันแปลกปลอมผีหลอกกันแม่ปู่ <laughs>
<laughs> บ่มีเสียงปีศาจบ่
ค่ะ บ่มีเสียงปีศาจค่ะเอาปู่บาดนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะปู่
สาธุสาธุแตกอีกคือเก่าหลังวันนี้บนล่างคือเก่าละเพื่อสามตัวพร้อม
สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อปู่กราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
เอาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เด้อค่ะอู้เสียดายเนาะค่ะ มื้อสุดท้ายปู่เพิ่นให้167ค่ะ เพิ่นมาบอกค่ะปู่เพิ่นสิฝันตั้งแต่มีแม่หญิง ผู้เก่าอยู่หั่นล่ะค่ะกับผู้ชาย เพิ่นก็สิอยู่หั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝันกลับไปกลับมาของปู่สิเปิงสิมีอยู่เท่านี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมปู่แต่ปู่เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เด้ค่ะ ฝันแต่ต้นงวดก็ไปเข้ากับ ที่ว่าเซียนคำนวณเด้ค่ะเลขปู่ งวดนี้ก็ฝันแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ได้มา 072 ค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นก็มักผู้ชายศูนย์เนาะ 05 พร้อมค่ะ 072 นำเชียร์สิตัดให้พี่น้องเด้อค่ะ ก็คือ 07 07 มาอีกแล้วค่ะ 72 72 ก็มาอีกแล้วค่ะ 72 72 กับ 27 นี่ ปีนี้ต้องออกเด้อค่ะ พ.ศ. เกิดนำเชียร์ค่ะ 02 ค่ะ สำหรับล่างปู่เพิ่นก็สามตัวคือเก่าเด้อค่ะ 652 นำเชียร์ตัดให้เด้อค่ะ 65 62 52 สำหรับคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขความฝันปู่ลึกลับค่ะ นำเชียร์นำเสนอก็เป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในการซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 เด้อค่ะท่านผู้ชม อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน สวัสดีค่ะ